สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ทิดอ๊อด Channel ครับ อีกสักพักครับเราจะมีเป็นตอนตอนเป็น อี พี ออกมานะครับ ตอนนี้ขอวางแผนก่อนในการที่จะ นำเสนอในต่างๆของ เบรกกับทางทิดอ๊อดนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ เรียกได้ว่ารถถังดีกว่า อยู่ในรถถัง เป็นรถที่ใหญ่มากและสูงนะครับ ขับนี่คือเต็มเลนครับ พร้อมกับยาง และล้อที่ใส่ในคันนี้ล้อ ยี่สิบ นิ้ว กว้างมาก ยางมัทเรน เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ เพิ่งประกอบเสร็จวันนี้เลยฮะ เกี่ยวกับเบรกของคันนี้ และเราก็ขับออกมาทดสอบกันครับ ไม่รีรอ เพราะว่ารถคันนี้พร้อมที่จะส่งให้กับ ลูกค้าแล้วนะฮะ เบรกของ New Cayenne ตอนแรกผมขับออกมานี่ผมตกใจนะ ผมนึกว่า เบรกไม่อยู่ แต่กลับกลายเป็นเบรกมันนิ่มมาก เขาเรียกว่าเบรกมันนุ่ม แต่เอาอยู่ แปลกไหมฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ ตอนนี้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วผมก็จะเบรก โอ้โห นี่นะฮะข้างหลังไม่มีรถนะฮะ จะบอกว่าเมื่อสักครู่ที่ผมเบรกเนี่ย หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกับรถไซส์นี้ น้ำหนักผมไม่แน่ใจต้องมีโอ้โห ตันครึ่งกับสองตัน <laughs> ต้องมี นะคันนี้ ด้วยน้ำหนักของรถด้วยล้อที่ใส่เข้าไป ด้วยความแรงของรถ เบรกสำคัญจริงๆครับเบรกสำคัญจริงๆ แต่ด้วยที่ ยางที่ใช้เป็น mud terrain เพราะฉะนั้น ดอกยางจะค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็ พื้นผิวสัมผัสมันจะไม่เต็ม หน้าพื้นถนน อ่ามันอาจจะมีเสียงยาง กรีดร้องเล็กน้อยครับแต่ว่า เดี๋ยว เราจะทดสอบกันให้ดูอีกครั้งครับ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงมา ข้างหลังไม่มีรถนะฮะ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงและเบรก <laughs> โอ้สนุก <laughs> สนุกจริง การทดสอบเบรกนี่กลายเป็นเรื่องสนุกซะงั้นนะ คือถ้ายางไม่ใช่เป็นยาง mud terrain มันก็จะเบรกดีกว่านี้อีกนะเพราะว่าพื้นสัมผัสของหน้ายางมันเต็มพื้นถนนแต่ด้วยคันนี้เป็น mud terrain ครับเป็นยางดอกใหญ่มาก แต่เบรกได้ขนาดนี้นี่ถือว่า โอเคแล้วครับ happy เพราะว่า รถคันนี้จริงๆแล้วมันก็เหมาะกับออฟโรดนะฮะ แต่ว่าโอ้โหหล่อด้วย ล้อดี รถก็สวย ได้เบรกสวยๆหล่อๆ Brembo New Cayenne เข้าไป โอ้โหขับไปไหนก็มีแต่คนมองครับ ก็เรียกว่า รถคันนี้เนี่ย สาวสกิดแม่แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันครับว่ารถคันนี้เป็นอย่างไร และนี่ครับคือรถที่ผมทดสอบไปเมื่อสักครู่นี้ครับ Toyota Land Cruiser กับล้อ Mud Terrain ครับยาง Mud Terrain ล้อ ยี่สิบ นิ้ว นะครับคาลิเปอร์ของ Brembo New Cayenne ครับ มี ขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับพร้อมกับจาน สี่ร้อยห้า มิล ด้านหลังครับ จานไซส์เดียวกันครับ สี่ร้อยห้า มิล อุปกรณ์ ต่างๆนี่เราเลือกใช้อย่างดีครับ สายถักเบรกของ Hell นะฮะ สายถักเบรกคุณภาพที่ นิยมกันทั่วโลก รถแข่งก็ใช้ รถบ้านก็ใช้ได้ครับ คันนี้เป็นรถ ลูกค้าจากกัมพูชาครับ ขับรถมาเองเลย เพื่อที่มาติดตั้งกับทางทิดอ๊อด นะเราก็ต้องดูในเรื่องของ อาขา จับขาเบรก นะฮะ คุณภาพ และวัสดุที่เราใช้เป็นเกรดที่ดี ที่สุดนะฮะที่เราเลือก แล้วก็ตัวฮับเองก็ เราก็ต้อง custom ขึ้นมาเพื่อให้ใช้กับรถรุ่นนี้ เบรก ชุดนี้และรถรุ่นนี้ครับ โอ้เป็นรถที่สวยงามมาก แล้วก็เบรกได้ดังใจ อย่างที่บอกครับ เบรกนุ่มมาก นุ่มแบบไม่น่าเชื่อครับ และเอาอยู่ด้วย นะถ้าใครสนใจครับ ติดต่อเข้ามาทางเพจทิดอ๊อดหรือว่า ทางเบอร์โทรศัพท์ครับ สามารถพูดคุยกับทางเราได้เลยครับ รับยินดีปรึกษา ในทุกๆเรื่องของเบรกครับ
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter.